อันที่จริงแล้วนะคะ มีการบำบัดหลายแขนงเลยที่มุ่งเน้นไปที่การปรับสมดุลสภาวะทางอารมณ์ ความเครียด และบางส่วนของบุคลิกภาพที่อาจส่งผลกับความเครียดของแต่ละบุคคลนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือ Bach Flower Remedies หรือว่าการบำบัดด้วยดอกไม้ค่ะ Bach Flower Remedies นี้นะคะ เริ่มต้นที่ประเทศอังกฤษตั้งแต่เมื่อกว่า แปดสิบ ปีมาแล้ว โดยดอกเตอร์เอ็ดเวิร์ด bach นะคะ ในตอนนั้นเนี่ยท่านเป็นทั้งคุณหมอนะคะ เป็นทั้งแพทย์ เป็นนักแบคทีเรียวิทยา เป็นนักพยาธิวิทยานะคะ ท่านเชื่อตั้งแต่ในยุคนั้นแล้วล่ะว่า สภาวะทางอารมณ์และความเครียดเนี่ยส่งผลต่อสุขภาพได้ คุณหมอท่านนี้ค้นพบวิธีการนำเอาดอกไม้และส่วนประกอบของพืชนะคะ ทั้งหมด สามสิบแปด ชนิด มาใช้ในการรักษา สภาวะทางอารมณ์ โดยพบว่าดอกไม้และส่วนประกอบของพืชแต่ละชนิดเนี่ยก็มีความเหมาะสมที่จะรักษาหรือปรับสมดุลสภาวะทางอารมณ์ในรูปแบบที่ต่างๆกัน โดยวิธีการนำมาใช้นะคะ จะเป็นการเลือกดอกไม้ชนิดที่เหมาะสม มาปรุงเป็นยาที่เหมาะกับแต่ละบุคคล ข้อดีของการบำบัดแบบนี้นะคะ ก็คือสารธรรมชาติดังกล่าวเนี่ยไม่ได้ออกฤทธิ์ด้วยความเป็นเคมี ดังนั้นเนี่ยจะไม่มีการกด ไม่มีการกระตุ้นอาการ รวมถึงไม่มีผลข้างเคียง นอกจากนี้เรายังสามารถใช้ flower remedies นะคะ ในการรักษาควบคู่ไปกับศาสตร์การแพทย์แขนงอื่น ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์การแพทย์ทางหลัก รวมถึงศาสตร์การแพทย์ทางเลือกในรูปแบบอื่นๆได้นะคะ โดยที่ไม่รบกวนการรักษาค่ะ